ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ตอต้าชิมยามิงกลาบาคัมยะ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมอิสระชูศรีจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดลครับ มิงกลาบาสยามามิมิ
မင်္ဂလာပါဆရာ
มิงกลาบาสยามามิมิ
မင်္ဂလာပါဆရာอิสระသောတရှင်များမင်္ဂလာပါရှင်
ครับ รายการภาษาพม่าก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษาพม่ามาฝากนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เราได้คุยเอาไว้ว่าในการเรียนรู้ภาษาพม่าเบื้องไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เรามาถามกันเกี่ยวกับเรื่องของคนดีไหมครับ
ก็ดีค่ะอาจารย์
ถามเกี่ยวกับคนก็คงจะต้องมีใคร
อือฮึ
ของใคร
ค่ะ
พ่อใครลูกใครแม่ใครอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คงจะได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของการถามในลักษณะของใครแล้วก็เรื่องของการถามในลักษณะของใครแล้วก็เรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคนดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะอาจารย์
ท่านถามว่าปกติเวลาที่เราไม่รู้จักใครแล้วเราถามเพื่อนที่เป็นคนพม่าด้วยกันเนี่ยถามว่านั่นใครเราใช้ว่ายังไงครับ
คนนั้นใคร
คนนั้นใคร
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มิมิให้คำศัพท์เริ่มจากดีลูดีไหมคะอาจารย์
ดีลูครับ
นะดีก็คือเรารู้จักแล้ว
ครับ
นี่ใช่ป่ะ
นี่ครับ
ลูก็คือคน
ครับคนนี้
ก็คนนี้
ครับครับ
นะดีลู
ดีลู
ลู
ดีลู
คนนี้
ครับคนนี้
โฮลู
โฮลูคนนั้น
คนนั้น
ครับ
โฮลู
โฮลู
คนโน้น
คนโน้นครับ
นะตัวนี้เราก็แอบถามว่า
ครับ
นี่อาจารย์
ครับ
คนนั้นน่ะใครใช่ไหมคะคนนั้นใครอ๋อ
บางทีเราอาจจะลืมชื่อเขา
ใช่บางทีก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
เนาะก็บอกว่าโฮลู
โฮลู
เปตูเล
โฮลูเบตูแล
แลบลิ้นนะคะ
ครับ
เปตูเล
เบตูแล
สังเกตไหมคะด้านหลังนะมีเล่เล่
ครับ
เนาะบาเล่ก็มีเล่
อะไร
ใช่ไหมคะเปตูเล่
เบตูแล
ก็คือใคร
ใคร
เห็นไหมคะภาษาพม่าเนี่ยถ้าหาว่าใครอะไรใครอะไรนะคะเมื่อไหร่ทำไม
ครับ
นะคะก็ด้านหลังต้องจบด้วยเลเท่านั้นนะคะ
อ๋อแลแล เป็นคำถามประเภทเอาเนื้อหา
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้ามีเล่เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์ตอบ
ผมอาจจะลืมๆไปนิดนึงครับ ถ้าเป็นคำถามประเภทที่ต้องตอบว่าใช่ไม่ใช่นี่ใช้อะไรนะครับ
จบด้วยล่าค่ะอาจารย์
อ๋อ ลา
ล่านะคะถ้าล่าเนี่ยอาจารย์ตอบแค่แบบใช่ไม่ใช่แค่นั้นเอง
ครับ
ได้ไม่ได้แค่นั้นเองนะถ้าอาจารย์เห็นเล่เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์ได้ยินเล่เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์ได้ยินเล่เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์ต้องตอบแล้ว
ตอบเป็นเนื้อหา
ต้องต้องตอบเป็นเนื้อหาใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการถามในภาษาพม่านี่ให้สังเกตคำที่ลงท้าย
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นลาหรือเป็นแหล่
ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าลานี่ก็แค่ใช่กับไม่ใช่แต่ถ้าเป็นแลนี่ก็จะเรื่องยาวนิดย้อนกลับไปที่เมื่อสักครู่
ใช่ ค่ะ
เรา
ก็เลย
แอบถามกันแล้วเพราะเราอาจจะลืมชื่อเขา
แอดแอด ใช่โฮลูเบตูเล
โฮลูแบตูแหล่ ทีนี้
อ่า
ผมรู้ คนนั้นเขา ชื่ออย่างนั้นไงอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไหมอ้าวชื่อ
ชื่ออย่างนั้นไงอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไหมอ้าวชื่อ แบบ อาจารย์วีแล้วกันนะอาจารย์วีรพงษ์แล้วกันวีรพงษ์แล้วกันนะคะ
ครับ วีรพงศ์วีรพงศ์ วีรพงศ์ก็
อ่า
พอดีอาจารย์มิมิลืมชื่อของ
ค่ะ
ท่านนี้อาจารย์วีรพงศ์
ค่ะ ค่ะ
ผมจำได้ผมก็เลยบอกนะครับก็เลยบอกนะครับลองถามใหม่ครับ
ค่ะ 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 เสียอิสระ
ครับ
โฮลูเบตูเล
สยาวีรพงศ์บา
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
ครับ
นะคะ โฮลูเบตูเลหรือว่าโฮลูยิ่งไกลไปอีกใช่ไหม
อ๋อ
โฮลู
ลืมเอาแว่นมา
นะคะก็อาจารย์ก็เลยต้องตอบชื่อของ ท่านหรือว่า อ๋ออันนี้ท่านทูตนี่นะเออเอาให้คำศัพท์ท่านทูตไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังจำได้หรือเปล่านะ
<laughs> อ๋อครับ ครับครับ
ก็อาจารย์อิสระก็ตอบเอานะ ก็อาจารย์อิสระก็ตอบมิมิว่า ท่านทูตง่าย
ท่านทูตง่ายครับ
อะไรพวก นี้
คือท่านผู้ฟังจะลืมหรือไม่ลืมนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมลืมไปแล้วครับ
เหรอคะโอ้โห
ครับ ท่านทูตครับ
นะ ตาอมาจีบา
ตาอามาจีบา
นะเอามาไว้ใช่ไหมมิมิเคยสอนแล้วเนาะก็ท่านอมาตก็คือใกล้เคียง แต่ คำพูดมันต่างกันนะแลบเล่นนะคะ
ครับ
ตาอมาจี
ตาอามาจี
นะ ตาอมาจีบา
ตาอามาจีบา
ค่ะจีบา
ตาอามาจีบา
ค่ะ นะคะก็ตาอมาจีเวลาเราพูดตาอมาจีเนี่ย ประเทศไว้ข้างหน้าชื่อประเทศไว้ข้างหน้านะก็คือ
ครับ
ท่านทูตของประเทศนั้นๆเลยนะคะอืม
ถ้าในกรณีของท่านทูตพม่า
จี
เมียนมาตาอามาจี
นะမြန်မာသံအမတ်ကြီးပါ
เมียนมาตามาจีบา
ค่ะ
ครับ ในกรณีนี้เมื่อกี้เราสมมุติกันว่าพอดีท่านทูตอาจจะยืนไกลนิดนึงเรามองเห็นไม่ชัด
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มิมี่ก็จะต้องถามใช่ไหมครับ
โฮลูเบตูเล
โฮลูเบตูแหละ ผมตอบว่า เมนมาตาอามาจีบา
ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่ามีคำว่าโฮลูซึ่งแปลว่าโน่นใครใช่ไหมครับ
นะคะ ค่ะ คนโน้นใคร
คนโน้นใครก็คือแบตูแหละ
ค่ะ
ครับ
นะคะ บางทีอยู่ ใกล้หรือไกล
ครับ
อาจารย์มีคนมานอกประตูบ้าน
อืมครับ
อ้าวมานอกแล้ว
มาเคาะประตูก๊อกก๊อก
ก็ก๊อกแล้วใช่ไหม
ครับครับ
มิมิก็เลยถามว่าประตูเล
อ๋อคือ
ใครคะ
ถามคนที่เคาะ
ใช่ค่ะถามคนที่เคราะห์
ครับ ประตูแล
ประตูเล
ผมนะครับ
ค่ะประตูเล
เจนออิสระบา
อืมอันนี้อาจารย์ตอบว่าจะนออิสระบา
ครับ
บางคนไม่ได้ตอบเลยนะคะอาจารย์
ครับ
เขาตอบว่าผมเอง
อ่ะผมเอง
จะนอบาจะนอก็รู้แล้วว่าได้ยินเสียงผู้ใช้จะนอรู้แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม
ครับ <laughs>
ก็รู้แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม
ครับ <laughs>
ก็ถ้าหากว่า บางคนนะจริงๆนะอาจารย์ตอบแบบนี้เลยผมเองนะดิฉันเองอะไรพวกนี้
พอดีเขาลืมไปเขาลืมไปว่าประตูปิดอยู่
ใช่ใช่เนาะก็เราก็ต้องบอกว่าจะนออิสระบานะ
ครับ
ถ้าเป็นมิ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 ก็บอกว่าจะมานะเป็นแบบนี้
ก็ จริงๆต้องถามให้แน่ใจก่อนนะครับไม่อย่าเพิ่งเปิดประตูสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
ค่ะ ใช่เนาะก็คำใช้เปดูเลก็คือ อย่างนี้นี่เอง
ใคร
นะคะใคร
นะครับ
นะคะ
ทีนี้ เวลาพูดถึงแบตูแล้วเนี่ยแบตูแลเนี่ย อาจจะ เออนี่ของใคร
อืมใช่ไหมคะ
นะครับไม่ไม่ทราบว่าใช้ยังไงครับ
ก็อาจารย์ไม่ยากเลยค่ะอาจารย์ ไปแน่นที่ ตูนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้นี่ใครก็คือเปดูเลใช่ไหม
แบตูแล
นะคะตัวนี้เราใช้ว่า คงใครก็คือ เปตุเราใช้ว่า คงใครก็คือ เปตุ
แบตุ
นะคะ อย่างเช่นแก้วน้ำแล้วกัน
ครับครับ
นะคะ เปตุ เยขวเล
แบตุ เยแควเล
ตุตูเนี่ยเราก็ต้องมาแน่น
ครับเล
ตุตูเนี่ยเราก็ต้องมาแน่น
ครับ
นิดหนึ่งเสียงแน่นอีกนิดหนึ่งนะ เปตุเยขวเล
แบตุ เยแควเล
แก้วน้ำของใคร
แก้วน้ำของใคร
ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะใส่คำบ่งชี้เพิ่มไปเช่นนี่นั่นโน่นเราใช้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ဒီဟာ
ดีหา
ဘယ်သူရေခွက်လဲ
ดีหาแบตุเยแควแหละ
อาจารย์สังเกตไหมเบตุกับเลเนี่ยเรามาแยกกันแล้ว
น่าแยกกันได้อีกแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตรงกันเนี่ยคำภาษาพม่าโครงสร้างเนี่ยไม่ยากเลย
ครับครับ
นะฮะ ก็ต้องค่อยๆค่อยๆจำไปนะฮะอย่ารีบร้อนก็ตัวนี้เราแยกกันเบตู
สถานีวิทยุศึกษา
แบตุ
และก็เบตุกับแล้วก็เลเนี่ยเราแยกกัน
ครับ
นะขยายไปแล้วก็ตรงกันกัน
ครับ
นะขยายไปแล้วก็ตรงกันมีช่องว่างก็เลยเราก็มาใส่คำนำ
อ๋อจากประโยคคำถามตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับดีฮะนี่แบตุเยแควแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือนี่แบตุเยแควก็คือแก้วน้ำเสมอ
ใช่ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าการแสดงเป็นความเป็นเจ้าของเนี่ยถ้าเป็นในภาษาไทยเราก็จะเอาสิ่งที่เป็นถูกเป็นเจ้าของเนี่ยขึ้นต้นเสร็จแล้วก็ใส่ว่าของใคร
ค่ะ ค่ะ
แต่ในกรณีของภาษาพม่าเนี่ยจะเอาสิ่งของนั้น
คงตามมา
แบตุเยแควแล
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงกับความหมายในภาษาไทยว่าแก้วน้ำของใคร
ค่ะ
แต่ในของภาษาพม่าเนี่ยเอาคำแสดงความเป็นเจ้าของขึ้นก่อน
อือฮึ
แล้วตามด้วยสิ่งของนั้น
ค่ะ
แล้วก็จบคำถามด้วยคำว่าแล
ค่ะ
ซึ่งถ้าได้ยินจะต้องจำไว้เสมอถ้าได้ยินจะต้องจำไว้เสมอว่าเป็นคำถามประเภทเนื้อหา
ค่ะ
ครับงั้นเราทวนอีกดีไหมครับ
ค่ะดีค่ะอาจารย์นะคะก็
ถามว่า
ဒီဟာ
นี่นะครับ
อืมဒီဟာဘယ်သူရေခွက်လဲ
ดีฮะแบตุเยแควแลแก้วน้ำของใคร
ค่ะถ้าไม่อยากใช้ดีฮาเราก็ใช้ได้ดา
ดา
เบตุเยခွက်လဲ
ดาแบตุเยแควแหละ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะบอกว่าอ๋อนี่แก้วน้ำของอาจารย์วีรพงศ์
ใคร อ้าวแก้วน้ำของอาจารย์วีรพงษ์
ครับ
นะใคร
อาจารย์วีรพงศ์
อ้าวแก้วน้ำของอาจารย์วีรพงษ์
ครับ
นะอาจารย์วิสยาวีรพงษ์เยกวป่า
สยาวีรพงศ์เยแควปะ
ค่ะบอกชื่อของอาจารย์นะชื่อของเจ้าของนั้นๆแล้วก็ตามด้วยเยกป่า
อืมถ้าเป็นแก้วน้ำของอาจารย์มิมิเองนะครับ
ค่ะมิมิเยခွက်ပါ
มิมิเยแควปะ
ค่ะ
ถ้า เป็นแก้วน้ำของใครก็เอาชื่อของเจ้าของนั้นน่ะขึ้นต้น
ค่ะ ค่ะ
ตามด้วยแก้วน้ำแล้วก็มีคำลงท้ายแสดงความสุภาพบา
ค่ะ ปาไป
ลงท้ายแสดงความสุภาพบา
ปาไปเลย
ครับ
นะคะ
ในกรณีนี้เนื่องจากเป็นคำนามเราก็เลยไม่ต้องลงท้ายประโยคด้วยคำว่า เด
ถูกต้อง
ซึ่งใช้กับคำกริยาเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะอ้าวบ้านของใครล่ะคะอาจารย์
บ้านของใคร
อันนี้บ้านของใคร
ครับอย่าเพิ่งบอกนะครับผมจะต้องระลึก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีฮะ แบตุเองแหละ
ใช่ค่ะ ดีหาเบตุเองเล
ดีฮะแบตุเองแหละ
อ้าวมิมิก็เลยจะตอบว่า บ้านของดิฉันค่ะ
อ๋อครับไปเจอเจ้าของบ้านซะเลย
ใช่ไหมคะ บ้านของดิฉันค่ะจะมาเองบา
จะมาเองบะก็คือไปถามโดนเอาเจ้าของบ้านพอดี
ถ้าเป็น อ๋อใช่ค่ะนะคะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นอาจารย์เป็นเจ้าของบ้าน อาจารย์ก็ต้องตอบว่าจะเนาะเองบา
ครับ จะเนาะเองบะ
นะ
อ๋อผมสังเกตว่า
แน่นที่ผมนิดหนึ่ง
ครับผม
ผมนิดหนึ่ง
ครับผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นคำว่าผมที่เป็นประธานก่อนประโยคนี้รู้สึกจะจะนอใช่ไหมครับจะนอ
อือฮึใช่ค่ะ
แต่พอเป็นเจ้าของทำไมมันสั้นลงนิดนึงหรือเปล่าครับ
ก็เหมือนแบบเรามีจุดจุดหนึ่งที่แบบเรามาเขียน เวลาเขียนเนี่ยเรามาใส่จุดจุดหนึ่งเปลี่ยนแสดงเป็นเจ้าคะ
อ๋อ อ๋อคือคือ
ก็ทำ
ในภาษาเขียนนี่คือเขียนเหมือนกันเปียบเลยแต่ว่าใส่จุดนิดนึง
ค่ะ ค่ะทำให้เห็นแบบแสดงความเป็นเจ้าของ
อ๋อครับ
ก็คือเสียงมันหนักแน่นนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
อ๋อครับ อืมอืมครับอย่างคำว่าผมจะหนอแต่ถ้าเป็นของผมใช้ว่า
ถ้าเป็น ค่ะ ค่ะ จะนอก
จะเนาะ
ค่ะจะนอกจะนอกเองบา
จะเนาะเองบะก็คือบ้านของผม
นะ ค่ะ ถ้าเป็นจะมาเนี่ย เสียงมาเนี่ยหนักแน่นอยู่แล้ว
มันสั้นอยู่แล้ว
สั้นอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยไปเราก็ออกเสียงเป็นจะมะ
ครับ
เองมา
ก็สำหรับท่านผู้ฟังซึ่งอาจจะมีความสนใจเรื่องไวยากรณ์สักคล้ายๆกับจะเนาะนี่เป็นสรรพนามใช่ไหมครับเป็นการแสดงตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
บุรุษที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นจะเนาะคือเหมือนสรรพนามความเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ถ้าเป็นโดยทั่วไปถ้าใช้คำว่าผมเป็นประธานของประโยคก็ใช้จะเนาะ
ค่ะ
เช่นประโยคก็ใช้จะเนาะ
ค่ะ
เช่นผมชื่ออิสระก็จะเป็นจะเนาะอิสระบา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าพอเป็นเจ้าของปุ๊บสั้นลงแล้วก็เสียงกระชับหนักแน่นขึ้นเช่นจะเนาะเองบา
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะอาจารย์
ครับก็อาจจะถ้าใช้บ่อยๆก็จะจำได้เองใช่ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาเอาซ้อมกันให้มันมากขึ้นดีไหมครับเราได้คำศัพท์แก้วน้ำ
ค่ะดีค่ะ ค่ะ
บ้านแล้วเอารถดีไหมครับ
ดีค่ะ
นี่นั่นรถใคร
เนาะ ถูกต้อง อาจารย์ถามที่ว่า โน่นน่ะ โน่นน่ะรถใคร
โฮฮาเล
อืม โฮฮาเบตุกาเล
โฮฮาแบตุกาเล
อ้าวรถของใครดีคะอ้าวชื่อ
รถรถของท่านทูตดีไหมครับ
ท่านทูตดีไหมคะโอเคได้ค่ะนะเราไม่ได้บอกว่าท่านทูตคนไหน
ครับ
แค่บอกว่ารถของท่านทูต
ครับ
คนไหนแค่บอกว่ารถของท่านทูตอืม
ครับ ครับครับ
อ้าว
สถานีวิทยุศึกษา
ตาอมัดจี
ตะอามาจิ
กาบา
ตะอามาจิ กาบา
ค่ะ
พอดีเห็นเป็นรถ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็เลยถามว่า
เนาะ
เอ๊
ค่ะ ตาอมัดจีกาบา
ตาอามาจิกาบะก็คือเป็นรถของท่านทูตนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราได้แก้วน้ำ ได้บ้าน ได้รถแล้ว เอาเอาพวกสัตว์เลี้ยงบ้างดีไหมครับอันนี้
ก็ดีค่ะ
นี่สุนัขของใครนี่นี่เราจะอาจจะเริ่มกลัวนิดนึง
สุนัขเนี่ย ภาษาพม่านะคะ
ครับครับ
เรียกว่าเคว
คุยครับ
นะคะ ถ้าเป็นแมว
แมว
แมว
ว่าไงครับ
เรียกว่าจาง
เจ้าครับ
นะคะ ก็ อาจารย์ลองทำดูนะ อันอันนี้ มาของใคร
พอดีหลงมาเข้าบ้านเรานะครับ
อ่า
เควใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า โฮฮา เบตุเควแล
อืมนะโหหา เปตุคเวเล
โฮฮา
อืมนะโหหาเปตุคเวเล
โฮฮาเบตุเควแล
อ้าวเจ้าของเป็นดิฉันละกัน
ไป
เนาะ
<laughs> เอาไม่ไม่แบ่งให้คนอื่นเลยนะครับ
ไม่แพ้คนอื่นเลยเนาะ ก็ จะมาคุยบา
<laughs> มาเควบะพอดี
พอดีเจ้าของก็อยู่ด้วยไง
มี เจ้าของอยู่เดินอยู่หน้าบ้านพอดีอ่า
เนาะอยู่ด้วยอ่าอยู่หน้าบ้านด้วย
พอดีเราถามนี่เพราะว่าบางทีสุนัขตัวนั้นอาจจะมาถ่ายไว้หน้าบ้านเราพอดี
อืมอืม
ทีนี้เราก็รู้อยู่ว่าของอาจารย์มิมี่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถามให้มันสุภาพนิดนึงนะครับ
ใช่ พูดตรงๆก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
นะครับตอบเสร็จก็อาจจะรีบเก็บ
ใช่เนาะ
<laughs> มูลมูลสุนัขไปเลย
อ้าวถ้าเป็นแบบแมว
แมว ครับ อ่า ดีฮะ เบตุ จาว แล
นะดีหาเปตุ จางเล
ดีฮะเบตุจาว
จางเล
ดีฮะเบตุจาวแล
เนาะอันนี้ของอาจารย์ละกัน
<laughs> ก็อ่า
เสียอิสระ จางบา
สยาอิสระจาวบาก็คือเป็นแมวของอาจารย์อิสระ
ค่ะ อาจารย์อิสระ
ครับ
ใช่ค่ะ
พอดีแอบมาขโมยปลาทูของอาจารย์มิ
ค่ะ
<laughs> ก็เราได้ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับใครและก็ของใครซึ่งจริงไม่ยากใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็เพียงแต่ว่า มีเสียงที่ต่างกันบ้าง
ค่ะ
คือแบตูแลก็แปลว่าใคร
ใครเบตุเลก็คือ
ของใคร
ของใครนะ
เสร็จแล้วเรา
เบตุเนี่ยค่ะเบตุเลเนี่ยภาษาพม่าไม่มีเราต้องขยายเบตุกับเลเนี่ยเรา ขยายไปนิดนึงแล้วก็
ต้องแยกจากกัน
แยกไปนะแล้วก็ตรงกลางต้องมาใส่คำนำ
อ๋อ เราไม่เราไม่สามารถจะเอาคำนามขึ้นต้นแล้วก็แบตุแลอย่างนี้ไม่
ที่เราจะถาม ไม่ได้อาจารย์
ไม่ได้เลย
เองอาจารย์
ไม่ได้เลย
เองเบตุเลไม่ได้
ครับ ต้องเอาเป็น แบตุเองแหละ
ใช่
ครับ
ต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อครับ
นะอันนี้ต่างกันกับภาษาไทยเหมือนกันอาจารย์
แต่ถ้าเกิดแบตุแลนี่เขียนติดกันได้ตลอด
เบตูเลเนี่ยติดกันได้
ก็คือ อ่า โฮลู โฮลู
เบตูเล
แบตุแล อันนั้นคือคนนั้น
ใคร
ใคร แต่ถ้าเป็นของใครนี่ไม่สามารถเขียนในลักษณะแบบนั้นได้
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นแบตุตามด้วยคำนาม
เบตุตามด้วยคำนามแล้วก็ตามด้วยแล
นะครับ ครับ
นะคะ
ทีนี้ผมคิดว่าน่าจะ ให้
นะคะ
ทีนี้ผมคิดว่าน่าจะ ให้ คำศัพท์ที่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงเครือญาติของคนบ้างดีไหมครับ
ดีค่ะดีค่ะลูกของใครพ่อของใคร
อ่าก็คือ ดีไหมครับ
นะคะอาจารย์นะ
ครับ
ก็โอเคค่ะ
ทีนี้เราอาจจะแทนที่จะตอบเป็นว่า ชื่อใช่ไหมครับ เราก็คุณพ่อของคนนี้เป็นคุณแม่ของคนนั้นดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจจะถามว่าอะไรนะ โฮฮะ หรือ โฮลู
อืม
เบตูแล
โอเค
ก็คือคนนั้นใคร
ค่ะคนนั้นใครนะคะโฮลูเบตูเล
โฮโฮลูเบตูแล
คนนั้นใคร
โฮโฮลูเบตูแล
คนนั้นใคร
ก็อาจจะคนนั้นเป็นคุณพ่อของอาจารย์อิสระดีไหมครับ
ค่ะนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
สยาอิสระอเพบา
อ๋อ สยาอิสระอเพบะ เขาเป็นใครตรงๆ ก็อาจจะบอกว่าเขาเป็นอะไรกับคนที่เรารู้จัก
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับนั่นผมบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
โฮลูเบตุแล
เสียอิสระอเพบา
สยาอิสระอเพบา นะครับ ครับ เราก็ได้คำศัพท์เครือญาติ แบตุแลใช่ไหมครับก็คือใส่
ค่ะค่ะ
ชื่อของ แทนที่จะใส่ชื่อของคนนั้นก็อาจจะพูดถึงว่าเขาเป็นอะไรกับใครที่เรารู้จักใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ได้อเพแปลว่าคุณพ่อใช่ไหมครับ
อืม ของพ่อ
ทีนี้อยากได้คุณแม่คุณพี่คุณน้องเอามาฝากท่านผู้ฟังหน่อยสักดีไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
อเพคุณพ่อและมีคุณแม่ว่าไงครับ
ค่ะ โฮลูเบตูเล
ครับคนนี้คนนั้นใครนะครับ
คนนั้นใครนะคะ จะมาอเมบา
จะมะอเมบา
แม่ของดิฉันเองนั่นเองใช่ไหม
<laughs> ถาม
จะมาอเมบา
จะมะอเมบา
นะ ก็อาจารย์ดูแล้วกันนะว่า พ่อแม่เนี่ยอยู่ด้านหลัง
ใช่ก็คือเอามีคำปุ๊บ คนที่เป็นเจ้าของนี่ขึ้นต้นนะปุ๊บ คนที่เป็นเจ้าของนี่ขึ้นต้นแล้วก็อ่า
ค่ะ
ญาติของเราคุณพ่อคุณแม่ก็ตามหลังใช่ไหมครับก็คือคล้ายๆ
ใช่ค่ะ ก็กลับกันเหมือนกันเนาะค่ะ
กับกันนะครับ
ก็อเมก็คือแม่ค่ะนะ
อเพพ่อ
อเพก็คือพ่อนะจะมาอเมบา
ก็คือคุณ
หรือว่า จะมา
คุณแม่ของดิฉัน
ค่ะ
คุณพ่อของดิฉัน
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่ชายนะครับ
นะคะ พี่ชายก็คืออโก
คือใส่คำแสดงความเป็นเจ้าของเสร็จแล้วก็ตามด้วยอโกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจะมาอโกบา
ถ้าเป็นของผมก็เป็นเจเนาะอโกบา
ใช่ค่ะ
นี่คือพี่เจเนาะอโกบา
ใช่ค่ะ
นี่คือพี่ชาย
พี่ชายนะคะ
แล้วถ้าเป็นน้องชายนะครับ
ถ้ามิมิเป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ถ้ามิมิเรียกว่าน้องชายของมิมิเนี่ย
ครับ
มิมิก็ต้องเรียกว่า မောင်လေး
มองเล่
ค่ะ จะมาမောင်လေးပါ
ถ้า
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ถ้าอาจารย์เป็นผู้ชายนะอาจารย์ต้องเรียกน้องชายว่างีเล
ครับ งีเล่
ค่ะ เมาเล่ไม่ได้
อ๋อ
เมาเล่สำหรับ
ผู้หญิง
พี่ชาย พี่สาวเป็นผู้หญิงอะ
อ๋อ
นะ ถ้าพี่ชายเป็น ผู้ชายเนี่ย เขาต้องเรียกว่างีค่ะ
ก็คือน้องชายนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ค่ะน้องชายนั่นแหละอืม
ถ้าเป็นน้องชายของ ผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะก็ต้องใช้คำว่ามองเล
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นน้องชายของผมผมต้องใช้คำว่ายีเล
งีเล
แล้วแต่ว่าใครเป็นคนเรียกน้องชายไม่ใช่คำว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมถามนะครับอ่ะ โฮลูครับอ่ะ โฮลู เบตูเล
จะมาเมาเลบา
ถ้าเป็นของผมก็ต้องเป็นเจเนาะยีเลบะ
ใช่ ถูกต้อง
เราได้เออพี่ชายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องชายซึ่งมี
ค่ะ
คำเรียกที่ต่างกันขึ้นอยู่ว่าเป็นน้องของผู้หญิงหรือน้องของผู้ชายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเป็น
ไม่ใช่อาม่านะ อาม่า
อัมมะนะครับอ่า
อืม จะมาอาม่าบา
เจเนาะ อัมมะบา
ใช่ค่ะ
ครับแล้วกรณีน้องสาวล่ะครับ
จะมา ညီမလေးပါ
อืม แล้วถ้าเป็นเจเนาะยีมาเนาะยีมายีมาเลบะ
ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันค่ะ ค่ะ นะ
ยีมาเล
ညီမလေး
ยีมาเล
อืม
ก็ถ้าเป็นน้องชายเมื่อกี้ของผมยีเลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้องสาวก็
ညီမ
ยีมะเลอ๋อ
สถานีวิทยุศึกษา
เรามาใส่กับ
สถานีวิทยุศึกษา
เรามาใส่กับเรื่องของการแสดงความเป็นเจ้าของดีไหมครับ
ค่ะ
โน้นโน้นโน้นถ้าเป็นตรงโน้นคุณพ่อของใครเงี้ย
ค่ะ
ดีไหมครับ หรือว่า
ค่ะ
โน้นลูกของใคร
ค่ะ
จะใช้ว่าไงครับ
โฮลูเบตูเล
โฮลูแบ
โฮลูเบตูเล
โฮลูแบตูแลก็คือคนนั้นใคร
อือฮึ
ถ้าเราจะบอกว่าคนนั้นลูกใครเราว่าไงครับ
อ่าคนนั้นลูกใครใช่ไหมฮะโฮลูเบตุลูกใครเนี่ยคำลูกยันเดียวเนี่ยท่านลูกสาวลูกชายได้
อ่า อ๋อครับ
ใช่ไหมคะถ้าเป็นภาษาพม่าเนี่ยไม่ได้ค่ะอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ต้องบอกว่า
ลูกสาวใคร
ลูกสาวใครหรือว่าลูกชายใครหรือว่าต้องต้องต้องบอกแบบนี้ด้วยค่ะอาจารย์ไม่เหมือนนะคะ
อืม งั้นอาจจะต้องถามให้ละลูกสาวคนนั้น
อืม
ต้องรู้ไว้สักหน่อยว่าเขาเป็นลูกใครแล้วก็บอกมิมิ
ค่ะ
คนน้องคนโน้นน่ะลูกสาวใคร
อ่า
อ่า ว่าไงครับ
ก็เลยบอกว่าโฮลู
โฮลู
เปตุ
แบตุ
ตมีเล
โฮลูแบตุตามีเล ทีนี้จุดใต้ตำตอ จุดใต้ตำตอ ไปถามเอาลูกสาวอาจารย์มิมิเข้าพอดี
อ่า
<laughs>
จะมาตมีจะมาตมี
น้ำเสียงอาจจะต้องสังเกตนิดนึงครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมน้ำเสียงมันดูนั้นใช่ไหม
<laughs> ครับ
ก็เลยแบบเนาะ
ก็ท่านอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ
ก็อือฮึ
ถ้าไปถามคนพ่ม่าว่าโน่นลูกสาวใคร
ใช
ให้ดูไว้
ได้เนาะก็
เดี๋ยวอาจจะเจออะไรสักนิดนึง <laughs> ครับ
ใช่ นะเปตุตมีเลหรือว่า
แบบตุ
เปตุตาเลก็คือลูกสาวของใคร
ครับ
แล้วก็ลูกชายของใครค่ะ
ครับ ก็วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องของการถามประเภท เรื่องของการถามประเภท
ค่ะ
ใครแล้วก็ของใคร
ค่ะ
แล้วก็ได้คำเรียกญาติในภาษาพม่าไปหลายคำใช่ไหมครับเช่นคำว่าอเพ
ค่ะ อเพ
พ่อ
อเม
แม่นะครับ
อมะ
อามะพี่สาวนะครับ
อโก
อาโกก็คือพี่ชายนะครับ
มองเล
มาเลก็คือนี่ที่คนที่เป็นพี่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ
ค่ะนีเล
งีเลก็คือน้องชายของพี่ของคนที่เป็นผู้ชายนะครับ
ค่ะนีมาเล
ยีมาเลก็คือน้องสาวนะครับนะครับ
ค่ะนะคะ
ก็ทีนี้วันนี้เราคุยกันเรื่องความเป็นญาตินะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องความเป็นญาตินะครับเรียกว่ามาพอสมควร อยากให้อาจารย์มิมิหาภาษิตดีๆมาฝากท่านผู้ฟังนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องกันหน่อยดีไหมครับ
ค่ะดีค่ะ
ไม่ทราบวันนี้มีอะไรครับ ครับ ก็วันนี้เราคุยกันเรื่องญาติพี่น้องมาเยอะนะครับ
ค่ะ
ผมนึกถึงสำนวนไทยที่เรียกคุยกันเรื่องญาติพี่น้องมาเยอะนะครับ
ค่ะ
ผมนึกถึงสำนวนไทยที่เรียกว่าเลือดข้นกว่าน้ำ ก็คือคนที่เป็นญาติกันเนี่ยยังไงก็สนิทกว่าคนอื่น ไม่ทราบว่าในภาษาพม่าเรามีสำนวนอะไรคล้ายๆแบบนี้ไหมครับ
ค่ะ มีค่ะอาจารย์นะคะ ก็ ตุยกะ
ตัวเอกะ
สกาเปียวตุยแปลว่า
เลือด
เลือก
ตัวเอครับ
นะคะ กาก็คือคือ
ครับ
นะสกาเปียวแปลว่าพูด
ครับ
นะเดก็คือเหมือนแม่จบประโยชน์ของ
ก็คือว่า
อันนั้น
ถ้ามันเป็นญาติกันแล้วนี่ก็คือมันก็เห็นได้
นะเพราะว่าแม้แต่เราไม่รู้จักกันใช่ไหมแต่เราไม่รู้จักกันใช่ไหมบางทีเอ่อเหมือนแบบเอ่อพี่น้องสองคนแยกย้ายกันตั้งแต่เด็กๆ
ชัดว่าเป็น ครับ ครับ ครับ
จนโตมาเจอกันอะไรพวกเนี้ยก็แต่ว่ายังไงยังไงแบบเลือดมันก็บอกแล้วว่าสองคนนี้เป็น
สายเลือดเดียวกัน
สายเลือดเดียวกันเนี่ยพอเห็นปุ๊บปั๊บโดยที่พวกเราสองคนไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันเหมือนในหนังอะนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ยังไงยังไงเรียกก็แบบ
ข้นกว่าน้ำ
ค้นกว่าน้ำอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับก็เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นญาติกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นะ
ก็วันนี้ก็ได้ทั้งคำถามคำตอบที่เป็นเรื่องของอไวยากรณ์ภาษาพม่าที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็จบท้ายด้วยสำนวนที่พูดถึงคุณค่าของความเป็นญาติกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทบทวนสักหน่อยดีไหมครับ
ค่ะသွေးကစကားပြောတယ်
ตัวเอกะสกาปยอเด
ค่ะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มิมี่มากเลยนะครับ ที่เอาทั้งความรู้ดีๆ แล้วก็สำนวนที่น่าสนใจของภาษาพม่ามาฝากท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณเจซูติงบาเด
ရပါတယ်ရှင်
ครับ ก็รายการภาษาพม่าของเราก็หมดเวลานะครับ วันนี้ต้องขอลำลาท่านผู้ฟังก่อน
ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา